สิไปใช่ชิมเจ้าฮะมาที่บกแขนสิมาเฮือนเออปอดงงหรอวะเออสาวหลัดดาวันสิพาไปหาบนาำเออนาำใส่เลยเห็นก็นาก็ใสใสหาบนาำก็เป็นเออนะมันก็เก่งแข้งแห้งอีกโอ้ชูงเนาะเฮือนกันเนาะ เพื่อนกระซูงอะไรพิ้นผละหามน้าขึ้นไปอาร์ติจี้ยังเป็นบ้านพ่นบอ ีนบ้านเนี่ยก่อนนี่บัลลาเบียดเออสิไปใช่ใช่มเจ้าฮะมาที่ผู้แขนสิมาเฮือนเออปอดงเราวะเออพระไปผู้แขนงานบุญจูดงจูดงเออจูดงมาเฮือนอามาดี

เห็นได้จะเอาขึ้นได้นะมึงเด้อระวังตกเได้โอ้โห่งน่ะเก่งไงลีเนาะโอ๋อประสะนเขตนี่เพิ่นยังบ่มีไฟ้ผ้าใส้เนาะเพิ่นก็สิลงไปอาบนา้ำอาบใส้น้ำอยู่ในน้ำเซนี่ข้างหบ้านเพิ่นนี่น้ำใส้น้ำยังเพิ่นก็สิลงไปหาบเอา ก๊อกเผาเนาะบ้านใดที่มีกกเ้าสูงๆอย่งนี้นี่เขาจะเบิ่งออกเลยว่าบ้านนี่มีอายุจากปีห่อก๊อกเ้าเนี่ยกวสาสูงสักนิดนี่มันสะใส่เวลาระดับเจ็ดแปดสิปีหรือร้อยปีอ่ามันถึงสูงสักนีน่บ้านระเบียดนี่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่อ่าเป็นบ้านกาเก่าแก่เนาะเป็นบ้านกาเก่าแก่ที่อ่าหลายหลายร้อยปีแล้วแหละที่ก็เจ้าอยู่กันทั้งสี่ คนจริงเมื่อก่อนหันบ้านนี่หันใหญ่กว่านี้แต่ว่าเขาเจะย้ายออกไปเนาะแมนอ่าบ้านเมืองพัฒนาไปแหละเขาก็ย้ายออกไปอยู่แคมทางแถวๆไกลๆออกระสียังเรืออยู่ประมาณสิบซาวลังคาเฮือนแต่ว่าเมื่อก่อนนี่จะเป็นบ้านใหญ่เลยล่ะสําหรับอยู่นี่ <c oughs> ลูกเจ้าวะนี่ลูกคนย้ายเยอะเพือนเออหลานพ่อมนี่หลานหลานล้าน อืมอายคืออายขนาดอันบ้านสิบเจ้านั่นคือน้ำท่วมเนาะเอออายเพิ่นว่าว่าท่วมจนจยกจนจยกอันน้ำมดเล่าเนี่ยมันพอเลยอย่างตะลังค้าลาท่วมเออเออโอ้บริเวณในน้ำท่วมเนาะฟางัวแล้วบบบนี้เฮือนซานบ้านสองเนี่ยก็พุ้นแล้วจนขึงเฮือนหมดแล้วเหมือนกันเฮือนปอบมดขี้แพออกโคคุดเออเอาไปอยู่โคเอาไปอยู่โคตอนน้ำท่วมอะไรบัดน้ำบัดน้ำแหงล้วกลับมากลับมา งัวควายมูมาเป็ดไก่เอาออกไปมืดถอนไปน้ำเออมันถ่วมจักมือเป็นทิศไปแล้วเป็นทิศเออสิบสี่มือสองสิทิ์สองทิศอืมแสดงว่าบริเวณหน้าแล้วเท่านี้เนาะเ็ดอยู่อมตายเลยเขาเออมันก็ตายแล้วตายแล้วทิศหนึ่งสองทิศตายเอองัวควายนี่กะ ควายจูงออกไปจู้ออกไประทันก็ตายวันน่ะใช่โอ้มีบอกป่ะทันกัมีเอาน้ามันมาบัดเดียวบ่น้ามาไม่ม่ีมันเยิ่งมาตะพุ่นน้วเออคนตกมาตะพุ่นมันไหลไปน้ำเออมันไหลซื้อยังก่อนื้อหลัดดาวันซื้อหลัดดาวันโอ้น้องหลัดดาวันยังเฮียนอยู่ป๋อโดยเฮียนห้องไหนมหานะเฮียนมหาอยู่ไซอยู่ลำลำธวยนี้ เออวันเสาร์ถ <boundaries> <si suppression> ิ <fin anta> <ots> ่นหรือครับมาพี่บ่โดยเอหลัดเสาร์หลัดดาวันเที่ยวเอาบอกไปโรงเรียนนี่บ่อยู่จุดชงอยู่เฮือนพี่น้องดอยอยู่เฮือนอ้ายนี่แหละเออเฮือนอ้ายใช่อ่าโวเฮือนเจ้าอยู่จุดพูดป่ผู้สาหลัดสารหลัดดาวันเฮียนมหาดอยมีมีแฟนหรือป่บ่ยังโสดดอยยังโสดโอ้ยสารหลัดดาวันเนาะใไทชิมาคนบัตคิราอ้าวบ่ได้คิร่าแลยสำนองนี่ก็งามแลย เฮียนเก่งบ่บ่ได้ที่ยังอยู่ในห้อง <Bo. S 1> ที่สองโอ้ oh! <laughs> <laughs> ที่สองพ oh. <laughs> อจะตกใจเลยโอ้เ oh, ฮียนโบเก่งบ่แมนแต่ได้ที่สองแมนคนในห้องจะบอกได้ว่าสองคนก <laughs> ันสองคนนี่ห้าเลยเลยคนในห้องจะคนคนในห้องก็สามสิบสามุนนะ่ะสามสิบสาม ในที่สองก็เก้งเลยมาตัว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 สาวหลัดดาวันสิพาไปหาบน้ำหาบน้ำอยู่เซ่เนาะหาบขูมือเปล่าสาวแรงเปล่าโอ้หาบจนจนมีกล้ามอะ้วเนาะเออผู้ชายก็มีบ่อยู่เพื่อน เออก็เปลี่ยนกันลงมาหาบบ่เออน้ำน้ำอาบเลยลงมาอาบอยู่เซ่บ่แค่น้ำใส่แล้วหาบขึ้นไปแล้วใส่อ๋ออุ้ยทางก็สั้นสั้นเนาะเออเกือบสิเกือบสิเอาขึ้นได้นี่กะบาง่ายได้นี่พุนะบาโถน้มเซ่อาบได้สันลงลงมาอาบอยู่นี่บ่ อ๋ตอตอนแรกเราพากันลงมาอาบอยู่นี่เซลเซลเนาะเอ่อโอน้ำใสเนาะน้องเออน้ำใส่เลยเฮ้ยน้ำก็ใส่ใส่เ,เอออาทัา้งเก่งอนะไรเนาะทั้งงามทั้งเก่งเนาะหาบนน้ำก็เป็นเออนะ อออ่าป้าพูนนะโอ้หาบเตยังน้อยก็หางสิเป่ไดอยเฮ้ยโหนะป้าเก่งอะไรโอ้เก่งอะไรแข้งแห้งอะไรเนาะพูนหาบคือตะหวังส่บักสูงเลยทุกคนโหโหหัวห้าน้องคนเก่งอะไร อาบน้ามขึ้นผังโอ้ก็เจ้าเห็ดเห็ดงานอยู่เพื่อนนี่มีมีอาบน้าอมเนาะที่อาบน้าอันน่ะอ้ายเจ้าบ่แม่อ๋ออ่าก็เก่งแข็งแห้งอีกอาบน้ามก็เก่งเก่งคนนะโอ้โอ้ สูงเนาะเพื่อนกันเนาะเพื่อนก็สูงเลยีบหน่อหามน้ำขึ้นปลาโทษเพื่อนนี่โอ้หามขึ้นปาเก่งกะรีบหน่อยเหตุทีอาบน้ำเออเออเขาเอิ้นเขาเอิ้นพิธีอย่างนี้เขาเอิ้นเห็ดอย่างผูกแขน ภูแค่เราเห็นอ้ามน้ำโอ้สูตรข้างในป่ะโอ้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 เงินซันบันสองบันโอ้กลัว อันนี่ใครอยากหูอยู่ว่าอะยังอเตีนเสาตีนเสาเขาไม้เห็ดเออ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 ไงเสากระย้ายนาเสาแล้วพังดินบ่ออนี่พังดินนะพังดินเสาที่สิใหญ่สั่มได้นี่ตีนสี่ใหญ่สั่มนี่ก็ประมาณว่าเสาห้างหูเสาห้างอย่างเงี้ยเสาตะกี้ไม่บูดมันใหญ่มันใหญ่ถ้าโทตีนเสาบักใหญ่เนาะไม้อยังเห็ดเนี่ย นี่ค่ะขั้นบไม่ไม่ชิกกไม่แดงหมอนะชวะันี้ก็เอาไม้เนื้อแขง็งหมอนะซะตีนสากจะิ้ยังันัน,นไิไม้หัง่งไม้หั่งก่อเลยะจปีเลยนี่ไม่อยปีเลย่จ้านนิก็คั้นมาเจ็ดแปดสิบเนาะยากว่านเนาะยวันนั้นละคอ,อยว่าเห็นโคโลคลีคอยว่าอีหยังตีนเสาสวัสดีสวัสดี มีอะมาพนาทีครับอนบ้านจิถือไมคานกัตา้านนี่บ่ไมคานโอ้ไมคานเจ้าใหญ่อีนไมคานเจ้าเนาะอันเป็นแต่สีบดเจ็บบาเนาะมันเต็มบาเนาะเออมันเต็มบาะเบาเลยนักฟอรมแล้คานเ้เนาะักเลยคักเลยบนหนักเอนอไไม่บานัี้เลยะิไมคานไว้ใส่บานัดนเะยาวใส่เองม่แท้เนาะใส่เองหม